ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการรอบรู้วิชาการเกษตรกับสวพ3ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นและสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่3กรมวิชาการเกษตร สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรู้วิชาการเกษตรกับสวพ3นะคะ และในวันนี้ค่ะพบกับดิฉันสุพรรษาสาดา และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณประภัสสรศรีลาลักษณ์ นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ แล้วก็เป็นสารวัตรเกษตรด้วย จากสวพ3ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เราเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียกคุณส้มโอง่ายๆก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะคุณส้มโอนะคะก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการขอรับใบอนุญาตขายตามพระราชบัญญัติปุ๋ยพันธุ์พืชนะคะแล้วก็ใบอนุญาตมีไว้ในครอบครองวัตถุอันตรายนะคะแล้วก็ในเรื่องที่2นะคะก็จะเป็นการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตทางการเกษตรและมาตรการควบคุมวัตถุอันตรายปุ๋ยพันธุ์พืชควบคุม นี่แหละค่ะคือ2เรื่องนะคะที่คุณส้มโอจะมาให้ความรู้ในวันนี้ก่อนอื่นนะคะเมื่อสักครู่นี้ปูบอกว่า สารวัตรเกษตรช่วยพูดถึงเรื่องสารวัตรเกษตรให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือตัว ส้มโอเองนะคะต้องขอบอกก่อนว่าเป็นสารวัตรเกษตรที่มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะตัวสารวัตรเกษตรเองเนี่ยจะเป็นผู้เป็นเจ้าหน้าที่นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยกำกับดูแล ร้านค้าที่ทำการขายวัตถุขออภัยค่ะปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่มีอะไรบ้างปุ๋ยเมล็ดพันธุ์วัตถุอันตราย ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในทางการเกษตรเนี่ยนะคะผู้ที่จะขายเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่สารวัตรเกษตรนี่แหละค่ะที่จะคอยให้คำปรึกษาที่ปัญหาที่เกี่ยวข้องหรือว่ากำกับดูแล วัตถุประสงค์เหล่านี้นะคะก็เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยได้ใช้ปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพนะคะถูกต้องทางตามกฎหมายนะคะ เพื่อที่จะให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยดี สมกับการลงทุนนะคะ
แสดงว่าปรึกษาได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเกษตรใช่ไหมคะ
ค่ะได้ทุกเรื่องค่ะ
ค่ะทีนี้มาเข้าเรื่องนะคะในเรื่องของการขอรับใบอนุญาตขายตามพระราชบัญญัติปุ๋ยแล้วก็พันธุ์พืชค่ะ
ค่ะก็ต้องขอแจ้ง ต้อง แจ้งไว้เบื้องต้นนะคะว่าสำหรับกรมวิชาการเกษตรเนี่ยจะมีพรบที่เราควบคุมกำกับดูแลอยู่ หลายพรบด้วยกันนะคะในที่นี้จะขอกล่าวถึงแค่พรบปุ๋ยพันธุ์พืชและวัตถุอันตรายทางการเกษตรนะคะค่ะสำหรับกรมวิชาการเกษตรเองนะคะตอนนี้ดูแลพรบที่เกี่ยวข้องอยู่หลายตัวเหมือนกันนะคะหลายพรบแต่ในที่นี้จะขอพูดถึงพรบปุ๋ยปี 2518 และแก้ไขเพิ่มเติมพรบพันธุ์พืชปี 2518 และแก้ไขเพิ่มเติมและพรบวัตถุอันตรายปี 2535 และแก้ไขเพิ่มเติมค่ะ วัตถุประสงค์ของพรบทั้ง3นี้นะคะก็คือจะมีเจตนาที่จะคุ้มครองเกษตรกรให้ได้ใช้ปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่เกี่ยวข้องเนี่ย ที่ถูกกฎหมายถูกต้องมีคุณภาพนะคะและสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจจะจำหน่ายทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยการผลิตนี้จะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะก็คือท่านจะต้องเป็นเจ้าของกิจการมีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมีสถานที่
ค่ะ
ขายนำเข้าส่งออกนำผ่านหรือว่าผลิตและสถานที่จัดเก็บนะแต่ที่แน่นอน เป็นหลักแหล่งนะคะ ใช้ชื่อประกอบพาณิชย์ที่ไม่ซ้ำหรือคล้ายคลึงกับผู้อื่น และต้องไม่อยู่ในระหว่างที่ถูกพักใบอนุญาตหรือว่า หากถูกเพิกถอนใบอนุญาตจะต้อง พ้นกำหนด2ปีแล้วนะคะและ
อืม
พรบที่ทั้ง3นี้นะคะก็จะมีอายุแล้วก็ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
ในส่วนของปุ๋ยเนี่ยจะมีอายุ1ปี3ขออภัยค่ะ มีอายุ1ปีค่าธรรมเนียม200บาทพันธุ์พืช
อืม
ค่าธรรมเนียม100บาทมีอายุสิ้นสุดวันที่อันนี้จะพิเศษกว่าเพื่อนนะคะวันที่31ธันวาของทุกปีไม่ว่าคุณจะขอวันที่1พฤศจิกายนแต่เมื่อถึงวันที่31ธันวาก็คือสิ้นสุดใบอนุญาตื
อ ม
ค่ะสำหรับใบอนุญาตวัตถุอันตรายนะคะก็จะเป็นมีไว้ในครอบครองซึ่งวัตถุอันตรายเพื่อขายอันนี้จะมีเจตนารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปเพื่อขายเพื่อใช้เพื่อครอบครองเพื่อนำผ่านหรือแม้กระทั่งใช้รับจ้างนะคะก็จะต้องขออนุญาตกับเจ้าหน้าที่สารวัตรเกษตรเช่นกัน
ค่ะ อื ม
อันนี้จะมีอายุ1ปีนะคะค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่500บาทค่ะ
ค่ะ
สำหรับการขออนุญาตนั้นจะต้องใช้เอกสารอะไรประกอบบ้างนะคะก็จะมีใบคำขอปุ๋ยก็จะเป็นอป1พันธุ์พืชก็จะเป็นพพ1วัตถุอันตรายก็จะเป็นวอ7นะคะแนบพร้อมด้วยสำเนาบัตรประชาชนของผู้ประกอบการสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนพาณิชย์ในกรณีที่เราเช่าอาคารหรือสถานที่อยู่ก็จะต้องมีสัญญาเช่าแนบด้วยหรือจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจกลุ่ม กลุ่มเกษตรกรหรือกองทุนหมู่บ้าน อันนี้จะต้องแนบมติที่ประชุมของกลุ่มด้วยนะคะ
ค่ะ
ใบ รับรองการจดเป็นนิติบุคคลในกรณีที่เป็นนิติบุคคลค่ะ
อืม ค่ะ
และก็สำหรับผู้ที่ จะขายวัตถุอันตรายทางการเกษตร อันนี้เพิ่มเติมนะคะจะต้องแนบ ใบประกาศผู้ควบคุมการขายวัตถุอันตรายนะคะ อันนี้ก็คือทางร้านที่จะขายวัตถุอันตรายจะต้องจัดให้มีผู้ควบคุมการขายวัตถุอันตราย อย่างเช่นเหมือนร้านยาก็จะมีเภสัชที่
อืม ค่ะ
คอยให้ความรู้คำแนะนำประจำร้านนะคะ
อืม
ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านวัตถุอันตรายด้วยค่ะ
ค่ะ ในกรณีการต่ออายุล่ะคะ
ค่ะสำหรับกรณีต่ออายุใบอนุญาตนะคะ ก็จะใช้ใบคำร้องเช่นเดียวกัน ปุ๋ยก็จะเป็น
อืม
อป2พันธุ์พืชก็จะเป็นพพ10และวัตถุอันตรายจะเป็นวอ9นะคะเอกสารก็คือ
ค่ะ
ใช้เช่นเดียวกันกับการขอใบอนุญาตใหม่ และเพิ่มเติมก็คือ แนบใบอนุญาตเดิมที่เป็นฉบับจริงมาด้วยนะคะ ค่ะสำหรับโทษผู้ที่ประกอบการโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตล่ะมีอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นการบังคับใช้กฎหมายนะคะ ก็คือทุกท่านก็อยากจะให้ปฏิบัติให้ถูกต้องเสียนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผู้ใด ขายปุ๋ยโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ อันนี้มีอัตราโทษสูงเช่นกันนะเช่นเดียวกันนะคะ จำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท
อืม
ฟังดูโทษแล้วดูจะไม่คุ้มกับ
ใช่
กำไรปุ๋ยเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับพันธุ์พืชนะคะ ผู้ใดที่ทำกิจการรวบรวมขายนำเข้าส่งออกนำผ่าน ขออภัยค่ะ ผู้ใดที่ รวบรวมขายนำเข้าส่งออกนำผ่านเมล็ดพันธุ์นะคะ ไปขออนุญาต อันนี้มีโทษ จำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 4,000 บาท และสำหรับวัตถุอันตรายนะคะ
ค่ะ
ผู้ใดที่ ขายวัตถุอันตรายชนิดที่ 3 ขออภัยค่ะสำหรับผู้ใดที่ขายวัตถุอันตรายชนิดที่ 3 ไม่ขออนุญาตต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ ค่ะสำหรับการจ่ายอัตราค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนะคะต้องขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะคะว่าสวพ3ของเราตอนนี้ก็คือไม่รับเงินสด 100% นะคะผู้ประกอบการสามารถจ่ายค่าธรรมเนียมใบอนุญาตได้โดยผ่าน ระบบ internet banking นะคะหรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรก็ได้ค่ะแต่ว่าไม่รับเป็นเงินสดแล้วนะคะ
ค่ะ ทีนี้พูดโดยสรุปแล้วใครเป็นคนขอรับใบอนุญาตการขายตามพระราชบัญญัติปุ๋ยแล้วก็พันธุ์พืชคะ
ใครที่จะต้องขอใช่ไหมคะ
ใช่
คือผู้ที่มีความประสงค์ที่จะทำการค้า จะต้องขออนุญาตขายและ
อืม
เพิ่มเติมสำหรับวัตถุอันตราย แม้รับจ้างและครอบครองก็ต้องขออนุญาตค่ะ
อื ม ค่ะนั่นคือผู้ที่จะต้องขอรับใบอนุญาตนะคะนี้ค่ะมีในส่วนของ ภาพตัวอย่างที่คุณส้มโอนำมานะคะเป็น ใบคำขอ
ใช่ค่ะแต่ว่าสามารถขอได้ที่สำนักงานนะคะ
ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะถ้าเป็นขอใบอนุญาตครั้งแรกอยากจะให้ไปดำเนินการด้วยตัวเองที่สำนักงานเพราะว่าการขออนุญาตครั้งแรกจะมีรายละเอียดและก็ตัวอย่างการจัดร้านอะไรที่ถูกต้องแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะแต่ว่าสำหรับการต่อเนี่ยสามารถต่อได้ด้วยการส่งเอกสารมาทางไปรษณีย์ได้นะคะสำนักงานส่งไปรษณีย์มาที่สำนักงานได้ค่ะ
อื ม ค่ะ และนั่นก็คือ เนื้อหานะคะในช่วงแรกของเรากับการขอรับใบอนุญาตขายตามพระราชบัญญัติปุ๋ยแล้วก็พันธุ์พืชนะคะรวมไปถึงใบอนุญาตมีไว้ในครอบครองวัตถุอันตรายค่ะเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะไปที่การเลือกซื้อปัจจัยการผลิตทางการเกษตรและมาตรการควบคุมค่ะ
ปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืช บนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ก็กลับเข้ามาในช่วงที่2นะคะในช่วงที่2นี้ค่ะเราก็จะไปในเรื่องของการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตทางการเกษตรแล้วก็มาตรการควบคุมค่ะ
ค่ะก็ก่อนที่จะไปที่การเลือกซื้อปัจจัยการผลิตทางการเกษตรนะคะก็ขอพูดถึงเรื่องนี้สักเล็กน้อยนะคะสำหรับหลักสูตรการอบรมผู้ควบคุมวัตถุการขายวัตถุอันตรายนะคะสำหรับในปี 2564 นี้นะคะก็จะมีตารางการอบรมของทั้งประเทศนะคะที่ให้ผู้ประกอบการทั้งรายเก่าและรายใหม่ที่ต้องการจะอบรมเพื่อต่อใบอนุญาตหรือขอรับใบอนุญาตนะคะสามารถติดตามหลักสูตรการอบรมโปรแกรมการอบรมว่าวันที่เท่าไหร่ได้ทางหน้าเว็บไซต์ของสวพ3นะคะก็จะมี ช่วงเวลาที่จัดอบรมตลอดทั้งปีนะคะ ท่านที่ต้องการจะอบรมสามารถอบรมได้ทั่วประเทศนะคะตามพื้นที่ที่ท่านสะดวกเลยแต่ว่าในการยื่นขอใบอนุญาตนั้นจะต้องยื่นขอในพื้นที่ที่ท่านเปิดร้านอยู่เป็นที่ตั้งของร้านนะคะก็สามารถ ไปติดตามได้ทางเว็บไซต์ของสวพ3ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวต่อไปจะเข้าเรื่องในการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตทางการเกษตรและมาตรการควบคุมนะคะก็พรบที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้ แจ้งไปในเบื้องต้นแล้วนะคะก็จะมีปุ๋ยมีพันธุ์พืชวัตถุอันตรายนะคะ ในการผลิตและการขายเนี่ยจะต้องมีหลักเกณฑ์ยังมีการเลือกยังไงบ้างนะคะ ในการขายเนี่ยคุณจะต้องเป็นผู้ประกอบการที่ได้รับ ใบอนุญาตและก็ขึ้นทะเบียนสินค้าค่ะ การขายจะต้องได้รับใบอนุญาตและสินค้าจะต้องได้ขึ้นทะเบียน สำหรับข้อแนะนำในการเลือกซื้อสำหรับเกษตรกรทั่วไปนะคะว่าจะเชื่อมั่นได้อย่างไรว่าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่เรากำลังจะเลือกซื้อไปใช้นั้นเนี่ยเป็นปัจจัยที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงนะคะเบื้องต้นแนะนำให้เลือกซื้อจากร้านที่มีตราสัญลักษณ์ของ Q-Shop นะคะ อันนี้จะมีการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่สารวัตรเกษตรนะคะว่าขายว่าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะคะ ใช้แอปพลิเคชัน DOA AgriFactor ในการตรวจสอบทะเบียนแอปพลิเคชันนี้นะคะจะเป็นเครื่องมืออย่างดีของเกษตรกรในการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตทางการเกษตรเพราะว่าเราจะสามารถตรวจสอบผู้ผลิต เลขทะเบียนนะคะสถานที่ผลิตนะคะว่าตรงกับที่ขึ้นทะเบียนหรือไม่นะคะเช็คจากฉลากได้เลยนะคะมีการตรวจสอบดูฉลากดูวันเดือนปีที่ผลิตวันหมดอายุนะคะข้อมูลในฉลากเหล่านี้สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ค่ะสำหรับข้อห้ามในการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตทางการเกษตรนะคะ สำคัญเลยนะคะ ขายโดยไม่มีสถานที่ที่แน่ชัด เช่นปุ๋ยเร่รถเร่นะคะ รถเร่ที่ไปตามหมู่บ้าน
อืม
อาศัยขออนุญาต ผู้ใหญ่บ้านในการ จัดประชุมชักชวนโฆษณาในการขาย
อืม
อันนี้ให้พึงระวังไว้ก่อนเลยนะคะ อาจจะมีหลายรูปแบบว่า ให้มัดจำไว้ค่ะให้มัดจำไว้ส่งของทีหลังอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือให้พึงระวังไว้
ค่ะ อื ม แต่จริงๆแล้วทำได้ไหม
ไม่สามารถทำได้นะคะผิดกฎหมายค่ะ
อืมอย่าเชื่อ
อย่าเชื่อนะคะ
อืม
ไม่งั้นก็ มี แทบจะ 100% ที่เหมือนจะเป็นปุ๋ยปลอมนะคะอันนี้ให้พึงระวังไว้
อื ม
ก็คือเราไม่ซื้อเลยดีกว่านะคะ ไม่สนับสนุนค่ะ
ค่ะ
สินค้าที่ไม่มีเลขทะเบียนนะคะ ก็คือไม่เลือกซื้อ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนลักษณะไป มีการแยกชั้น มีเกิดตะกอนขึ้นอย่างนี้นะคะ
อืม
ภาชนะบรรจุ ผิดรูปผิดปกติไปนะคะ อันนี้ก็คือ ไม่ควรเลือกซื้อ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ 4 ขออธิบายเพิ่มเติมว่าวัตถุอันตรายชนิดที่ 4 คืออะไรนะคะ โดยปกติแล้ว ขออภัยค่ะ โดย วัตถุอันตรายเนี่ยนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 4 ชนิด ชนิด ที่สำคัญที่จะเกี่ยวข้องกับเราก็คือชนิดที่ 3 ก็คือจะเป็นวัตถุอันตรายที่ยังอนุญาตให้ใช้แล้วก็มีขายได้ในร้านที่ขออนุญาตอย่างถูกต้อง
อืม
และวัตถุอันตรายชนิดที่ 4 ก็คือวัตถุอันตรายที่ยกเลิกการใช้ ห้ามใช้
อืม
ห้ามขาย ห้ามจำหน่าย ห้ามครอบครอง
อืม
สำหรับ อัตราโทษของวัตถุอันตรายชนิดที่ 4 นะคะ ก็คืออันนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะ
อืม
เป็นวัตถุอันตรายที่มีอัตราโทษสูงค่ะ ก็คือ จำคุกไม่เกิน 10 ปีและปรับไม่เกิน 10 ล้านบาทนะคะ
อืม
ค่ะ
หนัก
ต่อไปนะคะ แล้วแอปพลิเคชันในการตรวจสอบทะเบียนนะคะ ก็คืออะไรที่พูดถึง DOA AgriFactor คืออะไร สามารถโหลดได้ฟรีในทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ การใช้งานก็ง่ายมากค่ะ เมื่อเราติดตั้งแล้วนะคะ เปิดขึ้นมาหน้าแอปพลิเคชัน จะมีเมนูในแอปพลิเคชันให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยรองเสริม ปุ๋ยมาตรฐาน ปุ๋ยเคมี พันธุ์พืช วัตถุอันตรายนะคะ เมื่อเราต้องการจะตรวจสอบทะเบียนของ ปัจจัยการผลิตประเภทไหนนะคะ ให้กดเลือกเข้าไปในเมนู ยกตัวอย่างเช่น ต้องการจะ ตรวจสอบวัตถุอันตรายนะคะ ก็กดเข้าไปที่เมนูวัตถุอันตราย จะพบช่อง ให้ใส่เลขทะเบียน 3 ตัวหน้านะคะ ให้ใส่ตรงตัวเลขกดหมายเลขลงไปนะคะ และเลือกปี ของทะเบียนที่ขึ้นมานะคะ ข้อมูลที่ขึ้นมาในแอปพลิเคชันนะคะ จะเป็นข้อมูลการขอขึ้นทะเบียนของผู้ที่ผลิต ก็จะขึ้นมาในแอปพลิเคชันจะแจ้งเลยว่าใครเป็นผู้ผลิตบริษัทอะไรเป็นผู้ผลิตชื่อการค้าอะไรตา
อืม
ผลิตวันที่เท่าไหร่เลขทะเบียนหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ เมื่อเราอยู่ หน้าผลิตภัณฑ์อยู่แล้วกับข้อมูลที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เช็คกับฉลากค่ะว่าตรงกับในแอปพลิเคชันไหม
อื ม
ชื่อการค้าตรงกันไหมนะคะ สารออกฤทธิ์ตรงกันไหมผู้ผลิตตรงกันไหมวันเดือนปีที่ผลิตตรงกันไหมนะคะ
อื ม
ถ้าตรงก็เชื่อมั่นได้ว่าเป็นปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพเนื่องจากการตรวจสอบทะเบียนแล้วนะคะ
นั่นก็ก่อนซื้อเราก็ต้องเช็คก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูที่ฉลากของบรรจุภัณฑ์ที่เราซื้อได้เลยนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
มาเปิดแอปพลิเคชันแล้วก็พิมพ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงฉลากนั้นลงไปเลยว่าตรงกันไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อค่ะ
ค่ะสำหรับการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ จะต้องดูอย่างไรว่าร้านค้าที่เราเลือกนะคะ ที่เราจะเลือกซื้อ การจัดเก็บจัดวางของร้านค้านะคะ จะต้องไม่จัดวางเมล็ดพันธุ์ในที่ที่จะทำให้ คุณภาพของเมล็ดพันธุ์เสื่อมมีอะไรบ้างนะคะ เช่นการโดนความร้อนโดนแดดนะคะ
อืม
มีความชื้นสูงเหล่านี้นะคะ มีผลต่อ คุณภาพของเมล็ดพันธุ์ที่จะทำให้มีผลต่อความงอกของเมล็ดพันธุ์ได้ค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นในเรื่องของการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ควบคุมนะคะคุณส้มโอก็ได้บอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ในเรื่องของ การเลือกซื้อวัตถุอันตรายแล้วก็ปุ๋ยนั้นนะคะเราก็จะยกยอดไปในตอนหน้าเพราะว่าตอนนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะยังไงเราสองคนก็ต้องลาผู้ติดตามไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการรอบรู้วิชาการเกษตรกับสวพ3ได้ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 14:05 น.จนถึง 14:30 น.ทางสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ออนไลน์ที่เว็บไซต์ www.ku-1314.com และ YouTube KU Radio khonkaen.